ผู้สาวของใหญ่มานั่งห้องให้เฮ็ดหยัง ปากไหนมันพังของใหญ่ต้องเอ้ยบอกมา ช่างเขาแต่เอียเราอย่าให้เว้นเลิกลา ปล่อยเขาไปซามันมีแห้งย้อนอยู่ดอก
คำเตือน คลิปนี้มีคำพูดที่ไม่สุภาพ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไปทีมสองเหรอ
แม่ง
2-4เหรอ
6 2 2 2 4
2-2 2-4เนาะอ่ะกดเลยเนี่ย
มึงเอา2 4มาบ่นี่
ใช่
ตาดำๆมึงเอ้ย เฮียกลัวกูจะเป็นยิงคนเล่นๆเอา2 4แต่เฮียอะไรนี่
นั่นแหละเขาเรียกว่าการวอร์มมือแบบดีที่สุด
อมือ2 4 12แล้ว ถูกแล้ว โคตรเท่เลยชุดกูเนี่ยโอ้ อีกหรือ เนาะอ๋อมาเนาะ ตรงไหนดีรอด
ตรงนี้ก็ได้เหรอ
ไอ้แยกกันไปคนละมุมคนละป้า
สวัสดีครับ
ไม่ดีนะน้อง
เอ้ามึงจะฟาร์มไหน
ไปตรงไหนแม่งจะไปม้าเหลืองมึงหรือจะไปตรงขวาไปม้าเหลือง
เออเดี๋ยวกูไปมาร์คเหลืองละ ขนาดนี้แล้วไปมาร์คเหลืองเถอะ
ไปม้าเหลืองใช่ไหม
อืม
ตรงนี้มีดาเซียแยก บอย
<laughs> Yeah, boy.
มีบอครับ สักอีหลัก
เอ้าเก็บหมวกก็เก็บไม่ติด
มือถือที่พี่นนท์ซื้อผมไม่รู้ว่า CPU อันนี้มันเป็น CPU ที่อะไรเว้ย ดูมันลื่นเปล่าแต่แรมไม่เยอะจริง
เจ๊ใส่ออโต้จูน
ดี auto-tune ต่อไป อาจจะพูดแบบธรรมดาแล้วเป็น auto-tune อยู่แล้วก็ได้เลย
ทำได้ไงวะ
ยังโอมอ่ะยังโอมมองเห็นไหม แบบไม่ต้องแบบต้องไปตัดใส่ auto-tune ก็แบบเสียงก็เป็น auto-tune แล้ว หายยังมันหายยัง
พูดใหม่ดิ
ใหม่ดิ
เออหายแล้วล่ะ
ใส่เสียงกูแบบเป็น auto-tune อยู่แล้วเปล่าวะไม่ได้เลยกูเนี่ย
มือลั่น
ที่ตั้งไปเองโอ้ย โอ้ย
โอ้เราต้องลาจากไปแล้วเหรอ
ขี้เกียจเล่นเว้ยมันไม่อยากเล่นกับเรา
เฮ้ยตัวอะไร
จะไปเล่นไมน์คราฟของมันเว้ย
เอามาเล่นไมน์คราฟเหรอ
เล่นนะ โอ้ยดีเซิร์ตโคตรดีเลยไอ้เหี้ย นี่ไงครับในที่สุดกูก็ได้ครับ กูจะหามึงเจอมึงไหม
คาที่เป็นรถนะ
คุณเป็นตลกเหรอครับ ไม่เอาคุณแฟงแล้วใช่ไหม
เออไม่เอาไม่เอา
พอ บ้าง
เล่นบ่อยไม่ดี
ดักเล่นหลายทีเดี๋ยวนี้
เล่นหลายทีแล้วติดตลก
M16 มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บไอ้สัส
ยิ่งอยู่ชั้น3ซะด้วย <laughs>
เฮ้ยเสียงพี่ดอกเสียง เสียงเนี่ยเลย
ขอเสียงนะครับ เปี่ยงมาเลยเนาะ
ร้องอยู่เลย
กูมันก็ร้องฝนไม่ใช่ฟ้า
เมืองนี่ ฟ้าร้องฟ้าผ่ายังไม่เยอะเท่าไหร่เลยกูว่ากูอยู่บ้านนอกแม่งเยอะกว่าเยอะเลยไอ้เหี้ย แป๊บเดียวผ่าแป๊บเดียวผ่าขยันผ่าชิบหาย ครอบครัวคุณเป็นหมอแล้วครับ
<laughs> หารถเถอะ
ได้แล้วเนี่ย
คาใช่ไหม
รถนี่แหละไอ้สัส ตึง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  ตึง
โหฆ่ากันด้วยหน้าไม้โหดร้ายจริงๆ ไม่ใช่โปรล็อกหัวหน้าไม้เว้ย
ไม้ติดคูณแปด
ไม่ใช่โปรหน้าไม้เว้ย
ไม้ติดคูณแปดเนาะไม่รู้จักหรือ
โอ้ดูมันยิงหัวกัน
มาแล้วยิงเกาะก็แทบแตกไอ้เหี้ย
กูคงไม่เจอตี้ โปรล็อกหัวนะ
เล่นมากูเคยโปรแค่สองเคยเจอโปรแค่2-3 เกมเองไอ้เอ้ย2-3 ครั้ง โคตรน้อยเลยนะสำหรับกู แปลกๆเหมือนเขาด้านบนหัวเราเนี่ยจะมีคน เหลืองกระเป๋าเหลือง ของจริง
ไหนมาเรามาจับผิดชื่อดีกว่าว่าชื่อไหนยิงหัวได้มากที่สุด
อะไรวะ
อ๋อแล้วครับ headshot ไปแล้วครับ คนไทยน่าจะไม่ใช้โปรหรอกมั้ง
เอาตรงนะไม่ต้องไปดูเขาเราแว่นดูกูดีกว่าเค คนฟ้าไปแล้วไอ้สัส
เออ
แต่ไม่สดด้วยเนี่ย
ไบซัน
มันเล่น AK ว่ะไอ้นี่ เคไม่เอาไปหมดเลย โยนไม่เล่นวะไอ้สัส แม่งเล่นนะกูจะบอกแม่งเลยไอ้เหี้ยกูเติมไม่ทันหรอโอ้ โอ้ยนี่ไงเด็กลืมสิบเท่าไหร่ครับ เหี้ยหมุนหนึ่งทีแล้วกลับรถหนึ่งที ด่าที่ไหนอะ
โจนาธาน
ไปยัดเลยวะ ไปต่อเดี๋ยว
ไม่ยัดลงน้ำนะ
เฮ้ย เมื่อกี้เลี้ยวไม่ได้สับล้อลอยแล้วชน ไหนดีวะแม่ง เอ้ยนี่ไงนี่ไงเอาดิบักกี้เนี่ย เอาดิแม่งมันมาแค่คนเดียวเนี่ยเอาดิ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวป้อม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 เนี่ยมันน้อยอยู่เนี่ย
เอาขับไม่โดนมึง
เอาดิ ล็อกตัวนี้เนาะ แม่งยึดป้อมไปหลักแม่งมาแล้วมาที่ป้อมเราแล้ว จะสองมาวะมึงดูดิ แม่งเพื่อนมามันขึ้นชั้นสองมาวะ
ไม่รู้แต่ว่าฝั่ง
ขับรถหนีไหมสโมกแล้วรถหนีไหม
ไม่มีสโมกเออ
ก็
มีจัดการเลย
มีตัวชิดเราตัวนึงว่ะเราต้องเอาแม่งให้ตายที่ตัวนี้ที่นี่
โอ้มีสโคป8นะเปียก เก็บ
ชั้นสองไม่มี กูเล่นกับมันได้ไหม
ไม่ใช่มันงูป่ะ
อะไรอ่ะกูได้ยินเสียงตีนเมื่อกี้ใกล้มึงได้ยินแบบกูไหม คนแบบมาไหม
อยู่ในกล่องอยู่ในกล่อง ยังไงยังไง
ไม่ใช่ว่ะ อย่างนี้เถอะปะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาไม่คนละที่
เห็นแล้วกูเห็นแล้ว
คนละที่มันคนละที่
จะหนีทันไหมเนี่ย
ทันว่ะ เราช้าเกินไป
เออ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 
ฟังระวังโอ้ไไอ้เหี้ยแว่นมึง
โอ้ตรงไหนวะตรงไหนวะ
เอาอีกแล้วนะมึงเนี่ย
แยกดำน้ำกันเถอะเพื่อน
อย่างกูไม่ถอยหรอกเว้ย
เอาได้ได้ ยิก
มาแล้วมันมาแล้วถอยไม่ทันแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย เหี้ยแม่งไม่น่าน็อกเลยว่ะไอ้สัส โอ้โห มาเป็นตี้เลยยัดขี้
สองลุมสี่เปียกสองลุมสี่เปียก
มันจับคู่แบบ โอ้ ไอ้เหี้ยแฟนมึงแม่งไม่น่าเลย
เออวะมันสี่ลุมสองลุมสองลุมสี่ได้ไงบ้า
มึงไม่น็อกกูเก็บหมดตี้แล้วตรง
ขนาดนั้นเลย
เอ้ย มึงฟื้นปุ๊บกูน็อกเลยอ่ะไอ้สัสกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
กูกำลังจะปั๊มยาอยู่เลยอะระเบิดมา
ฟื้นปุ๊บกูน็อกปั๊บไอ้เหี้ย โอ้โหมึงเนี่ยครับ
เพียงแค่ระเบิดสะกิด
ไม่ต้องครับ
ไป 2-2ก็มา เที่ยวแบบบวกๆเลยใช่ไหม
กี้ยังไม่บวกเหรอ
เมื่อกี้ไม่บวก
เมื่อกี้ยังไม่บวกใช่ไหม
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ทำเพื่อนมันตายไปหนึ่งคนแล้ว คุ้มแล้วคุ้มแล้วหนึ่งแรกสอง
ใช่ไหม
หนุ่มแรกสอง เอ้ยเราตายด้วยกันไงมันก็ไม่เหงาไง
ไม่ เก็บหมดนี่แล้ว
ตายด้วยกันก็ไม่เหงาไง
แม่งกูฟื้นปุ๊บกูก็น็อกเลยไอ้สัสโคตรเหี้ยเลย ค่ายทหารไหม
เอาดิ
ค่ายทหาร ได้ทำภารกิจ
ภารกิจอะไรเหรอ
มันไม่ได้ใช้ปืนไรค่าเลยนะมันใช้ SMG ฆ่าไปประเด็น
ภารกิจประจำวันหรือภารกิจ สัปดาห์หนึ่ง
ภารกิจระยะพาเนี่ย
อ๋อ
I need a weapon.
ประจำวันมันก็เราจะพาก็มีไหมวะ
มีภารกิจหนึ่งนะเว้ยที่แบบเล่นในอารีนาชนะ20 ครั้ง 20 ครั้ง อ๋อในสักเกมนึงก็กี่นาทีแล้วไอ้เหี้ย ไม่ใช่สายแรงอารีนานะไอ้เหี้ย
มันก็แบบ
ตาย
ไปเป็นตัวถ่วงไงทำท่ายืนเอ๋อก็ตายอะไรเงี้ย
ชู
อันดับมันโหดร้ายยิ่งมากเลย
ไอเติมนี้ทำใจ รวยอะเขารวย เหี้ยฟ้าแลบไอ้สัตว์ คือผ่าวะ เรียน แลบและผ่าและสัตว์เสียงดังปังตามมาเนี่ย
นั่นแหละ
ไอ้เหี้ย มึงละมึง
อีกไม่นานหรอกเปียก
วิวกูโคตรสวยเลย
อีก
กูแม่งอยู่ชั้น3หน้าต่างไม่มีบ้าน วิวสวยจังเลยอ่ะคือ
อีกไม่นานหรอก โดดโดด
สวยมากๆเลย
อีกไม่นานหรอกกูอาจจะไม่ได้ยินเสียงมึงพูดแล้วก็ได้
จริงกูเคยมีประสบการณ์แบบฟ้าผ่าแบบโดนใกล้ๆนะ แบบ ผ่ามาแล้วแสงมันอยู่ใกล้ๆอ่ะมึงเข้าใจไหมมันไม่ได้โดนอ่ะแต่มันอยู่ใกล้อ่ะไอ้สัส
ตอนเรียนลูกเสือไง
เนี่ย
เดี๋ยวกู
กูเคยโดนแบบใกล้เหรอแต่
เดี๋ยวคุมเสามาเดี๋ยวคุมเสา
อะไรวะมึงจะเป็นโคโยตี้แล้วเหรอ ไม่เปิดเลย
มึงเพิ่งลงถึงพื้น
มันก็ไม่เห็นมีเลย
เอ้ยกูมีปืนพกมาคุมเสาให้แล้ว
นั่นน่ะว่าสองที่อ่ะตรงนั้นน่ะ
ไหน
มาครับ กูมาอ่ะ
โอเค โอเค ไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้
เห็นว่ามันอยู่ในบ้านต้องถามเลย
โอ้มาไม่โดนอ่ะโอ้จบแล้ว
เรื่องมากเลยไอ้สัสใส่เถอะ
6 2
กูได้ยูซี่ละมากูหน่อยได้ไหมกูแปลมาแล้วนะ บอกมึงอยากได้ภารกิจมึงก็ไปดิ
มึงมีเกาะยังเนี่ย
เกาะสองไม่มีหมวก
ไอ้ห่าเอ้ยกูไม่มีเกาะ
กูจะเอาเลย
มาเอามานำเลย
เป็นภารกิจมากตายช่างแม่
นี่ไง
ไม่ต้องใช้ปืนกลเลยได้
ไงเจอแล้ว
กูสายยิงไปแต่ระยะมันไกลเกิน พบเพื่อนลงตรงนี้ป่ะ มันอยู่ในบ้านเพื่อนอยู่ในบ้านตรงนี้กูขอนะถ้ากูไม่น็อกนะ
เออ
ช่วยกูด้วย
โอ้โห
เดี๋ยวไปแย่งกับมันเยอะไอ้เหี้ยมันกากอยู่หรอกไอ้แต่กูวิ่งเข้าไปฉลาดเกิน
<laughs>
กูวิ่งเข้าไปได้ขนาดเอามึงฆ่าตัวตายไอ้เหี้ยไปไม่ได้เลยมึง
โอ้เปียกอ่อนแอว่ะโอ้โห จบแล้ว
เขาเรียกว่า warm เขาเรียกว่า warm ก่อนไง
ตาเมื่อกี้ยังไม่วอร์มอีกเลย
ตาเมื่อกี้ไม่บอกเลยโอ้มึงคุยกูนึกว่ามึงไม่ได้อยู่
ไหนอยู่ไหนอีกเดี๋ยวเรา
เย็นนี้ไม่ได้จับฉลาดที่หาย
ต้องไล่ฆ่าก่อนเราต้องไล่ฆ่าก่อน
ตาอะไร ก็ต่อตีนี่แหละไอ้เหี้ย คืนนี้ไป
โอ้ M762 โอ้โห
เคดำ
ฆ่าศัตรูฆ่าคนก็น่าช่วยเหลือเพื่อนบวกหนึ่ง สวมหมวกสามและชนะโอ้ยห่าเอ้ย <laughs> ใช้ลูกซองหมวดใดก็ได้
ยากหรอกว่าเกมนี้แหละที่หนึ่งแล้ว
ซื้อไอเทมจากตู้จำหน่ายอัตโนมัติ8 ครั้งในหมวดคลาสสิก
ที่ใครไม่ขี่ผ่านหูกูไปว่าเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> ไม่มีใครอยู่ ในตอนนี้ เขาได้สิ้นกันไปหมดแล้ว
มีสัญญาณตอบรับ
จากเลขไม้ที่ฉันเล่นแค่ขนาดนี้
เลขไม้
ฉันก็สู้ดังไฟ ฉันมันร้อนแรงดังไฟ
ง่วง กาก
เอาบูทแคมป์ดีกว่ากูว่าพาราไดซ์แม่งไกลเกิน
ไม่กูต้องฆ่ามรดะให้ด้วยปืนกลมือ20 คน
อ๋อ
ก็เลยจะไปมรดะนี่แหละ
ภารกิจเติมใช่ไหม
เติม แม่นบอกมึงแม่งเอาแต่กูเอง มึงก็M762นี่แม่ง
เลยนั่นแหละ
62แบบนี้มันอาจจะหาง่าย ง่ายอยู่นะ
<laughs> หาง่าย
ลงไปไหนเจอเลยที่กี่อาวเฮ้ย
ลงไหน ครับ
อะไร
นั่นแหละไอ้ห้าจุดไหนล่ะ
นั่นแหละตรงไหนก็เอา ดูก่อนตรงไหนมีคนเป็นวินมันไป
เนี่ย นี่แหละนี่แหละกูมานี่แหละ คือ the best แล้วเว้ย the best
เยอะใช่ไหม
the best แหละ
ไหนเยอะ ไอ้นี่เป็นเบสนี่ที่เป็นเสียงป่ะ
ฮะ
มันเบสเนี่ยกูเล่นเองเลย
อ๋อ
สองคนนะบนหัวเราช้ากว่าเราเยอะเลย ช้ากว่าเราเยอะแต่กูไม่มีปืนกูก็ไล่ฆ่า
เฮ้ยมันช้าก็เหี้ยแล้ว
นี่ไง มีบ้านกูไม่มีปืนซียูกูบายกูมีหมวกสาม
อยู่ไหนวะ
มีหมวกสามคอยแล้วรอดไปด้วยกันสวย
เฮ้ยกูฆ่าด้วย AW ว่ะเมื่อกี้เห็นไหม
จะไปดูมึงฆ่าคนแรกไงแบบบั๊ก ไหนอีกคนบ้าง
<laughs> ไม่รู้กูเห็นคนเดียวมันตายเลยเว้ยมันยิงแล้วตายเลย อีกคนนึงไม่รู้อยู่ไหน
แม่งมาสองเลยนะเว้ย
ไม่รู้อะแต่อันนี้มันน่าจะมาเดี่ยวอะแหละกูฆ่าตายเลย
ไม่ออกจากพาราไดซ์ กูเห็นละ กูขอนะถ้าปิดบอด แหวน นี่ไงเราได้
M762 อยู่ไหนวะ
มีคนจริงคนจริง จริงเหรอมึงสโมกกูไปแดก โดด หนักเจ็บหนักเจ็บหนัก เกม762นั่น หนักอยู่เลยจอห์นวิกเนี่ย
ง่าง่า
เพื่อนมา
ง่าง่า
ง่า
ไม่เป็นไรเว้ยมันเหงาแล้วเพื่อนมันตาย เหงาแล้ว
เพื่อนมันตาย มึงอ่ะ โอ้ ไม่เล่นแม่งเลยไอ้เหี้ย